ก็สวัสดีช่วงวันด้วยนะครับผมนะ วันนี้นะก็อยู่รายการผมคนเดิมนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกม Granny Chapter 2 นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมจะมาเล่นโหมดเอ้ยโหมดแบบ นี่ครับ โหมด nightmare นะ โหมด nightmare ซึ่ง nightmare เนี่ยมีแมงมุมด้วยนะ แมงมุมตัวสีขาวนะ ซึ่งผมเป็นคนที่โคตรกลัวแมงมุมเลย โอเคเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะ ซึ่งผมจะเล่นกับแกนี่นะ โอเคไป โอ้ยแม่ง คนที่กลัวแมงมุมด้วยดิไป แล้วในเกมเนี้ยมันสามารถปีนกำแพงได้ด้วยนะ แล้วมันสามารถกระโดดใส่เราได้ด้วยอะ่ะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะกระโดดตอนไหนนะอู้หู เลือดเลย ซึ่งถ้าเราแอบใต้เตียงเนี่ย มันอาจจะพุ่งมาหาเราก็ได้นะ มันอาจจะพุ่งมาใส่หน้าเราก็ได้สำหรับใครที่กลัวแมงมุม อาจจะพุ่งมาหาเราเลย ว้านี่ กลัวจริงนะเนี่ยผมกลัวผมกลัวจริง ผมกลัวจริง ผมกลัวจริง โอ้ยไปข้างล่างสองตัว ไปข้างล่างทำไม ไปเงย กลัวจริงนะเนี่ยผมกลัว ชิบ เฮ้ย มากลัวแมงมุมสองตัวนี่น่ะ What the fuck? เออแกนี่ เออ กลัว เฮ้ย เข็มต้องรีบไป อุ้ยผมกลัวจริงว่ะกลัวจริงนะเนี่ย กลัวจริงกลัวจริง กลัวจริง มันสามารถกระโดดได้ด้วยนะ ซึ่งจะกระโดดแบบสุ่มๆอ่ะ คือมันไม่ได้แบบกระโดดใส่หน้าเราโดยเฉพาะเลยนะ คือมันแบบจะแบบกระโดดสุ่มๆอ่ะ ไม่ อ้าแมงมุม อุ้ย อุ้ย ผมกลัวว่ะ อุ้ย อื้อหือ กลัวว่ะ กลัวว่ะ นี่นี่ ไป ออกไป แมงมุมน่าเกลียด อุ้ยเชี่ย มันกระโดดว่ะ
ไม่ครับไม่ครับ ไม่ได้มีใครอยู่ครับ
ไม่เอ้ย กลัว
ผมไม่เคยอยู่ครับ
ผมกลัว ผมกลัว แม่ง กลัวแมงมุมสองตัวแทนที่ผมจะกลัวแกนี่ผมกลัวแมงมุมสองตัวนี่น่ะ โอ้แม่ง
เฮ้ย
ที่นี่ก็เลือดอาบ ที่นู่นก็เลือดอาบ ทำไมหันเข้า หน้าแมงมุม ถ้าทุกคนบอกว่าผมกลัวทำเพื่ออะไร ซึ่งมันเป็นคนที่กลัวแมงมุมเฮ้ยผมเป็นคนที่กลัวแมงมุมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะกรีดเยอะนิดหนึ่งในเกมเอ้ย ในคลิปนี้กรีดน่าจะกรีดเยอะเลยแหละ นี่เอ้ย อยู่ดีกูก็เดินไม่ได้ อู้เจอครีมเอ้ยไม่ใช่ดิ ที่ตัดหญ้า นี่ อย่าพุ่งใส่หน้า ใส่หน้ากู เฮ้ยผมกลัว กลัว
เบา
ผมกลัวว่ะ แม่งเอ้ย หน้าแดงแป๊ดเลยคุณยาย มีปะวะ แม่งเอ้ย เร็ว ไปดิ ไม่เอ้ยอย่า ยิงมันไม่ตายด้วยนะผมยิงมันไม่ตายด้วยอมตะแมงมุมในเกมนี้ ไม่ใช่อยู่ดีมันกระโดดใส่หน้าผมนะ โหแล้วดูดิ โอ้ยเลือดจริง อันนี้สยองจริง โหมด nightmare สมองนี่มันแบบ สยองจริงอะ แม่ง แล้วถ้าผมเปิดเข้าไปอะเป็นไงอะ แต่เจอ แมงมุมยักษ์ พุ่งใส่หน้าผมตายเลยมั้ง โอเคผมลากคุณยายก่อน ช็อตกัน อี เกลียด โคตรเกลียด มีใครกลัวแมงมุมบ้างทุกคน ฝากคอมเมนต์ด้วย แม่งเอ้ยผมยิงมันไม่ตายเลยดิ ถ้า ชิป มันกระโดด กลัว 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 ออกอุ้ยแม่งกระโดด แม่งกระโดดไกลด้วยนะประเด็น อืมอืม อืม
ตายเหี้ย
เอ้ย เอ้ยกู เอ้ยอย่ากระโดดใส่กู อ้าว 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 นี่ยายเวน ตีนกาเลย ผมกลัวว่ะ กลัวจริง แม่งจะมีของหาเลยดิ ไม่มี อุ้ยอีเมลมุมบ้า อู้แม่งเสียวแม่ง โบ๊ทขี่ไม่เอา เนื้อไม่เอา จะเอาอันนั้นอะ คือตอนนี้อะประตูเป็นไรไม่รู้ไอประตูห้องผมเนี่ยคือมันมีเสียงแบบปรึ๊บปรึ๊บอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเป็นไรอะ ทุกคนได้ยินเสียงแบบ อือหือแม่งวิ่งโคตรไวเลย อ๋อ โอ้แล้วกูจะลงไปยังไง ลงทางนี้ก็ได้วะ
ไม่ดังนะไม่ดังนะ
กูจะลงไปยังไง กูจะลงไปยังไง
เอาเถอะครับเอาเถอะ
ยังไง
เอาเถอะเอาเถอะ เอาเถอะ เอาเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ขอบ ช่วยดันหน่อยดิเอาวีอ่ะ
โอ้ยแม่งยิงมันตายได้ปะวะ ผมอยากให้เกมนี้มันยิงแมงมุมตายอ่ะ อุ้ย อยากให้มันเหมือนเกมแกนี่ภาคหนึ่งที่มันยิงแมงมุมของคุณยายตายได้อ่ะ แม่ง ถ้าผมก้มมันต้องวิ่งมาหาผมแน่เลย แม่งอย่ากระโดดมาใส่ ไอ้พวกนี้แม่งร้ายกาจ แต่นี่น่าจะเป็นหัวหน้าแมงมุมแน่เลย
โอ้กูตายเหี้ยลมกู
โอ้ยแม่ง ตอนนี้ผมเสียทั้งคุณยายทั้งแมงมุม แต่ที่ผมกลัวแกนี่ผมกลัวแมงมุมด้วยนะ เฮ้ย แกนี่ มานี่ โอเค
อะไรวะ
แม่งมีหา เลย
เป็นไรเนี่ยเฮ้ย
สัตว์ ขอโทษที่ผมพูดคำหยาบ
เหี้ยโคตรเกย์
ผมขอโทษ ตัวทำไม
ไม่รำคาญไหม
โอ้นี่ไงผมเจอแล้วสิ่งที่ผมตามหา อยากกระโดด
เอาเถอะเอาเถอะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ผมขอโทษที่ผมพูดคำหยาบ แต่ว่า มันไม่พูดไม่ได้
มาแล้วจ้า
อะไรดีกว่าผมต้องพูด
เร็วละ
ผมต้องพูด
กูตายโอ้
อีเบียมุมอย่าเพิ่งมา
กูโดนป้อมไอ้เหี้ย
ผมกลัวว่ะ โอ้ย
เมื่อไหร่จะจบวะ
อีเบียมุมว่ะ
กูอยากขึ้น แม่ง เลมอนไอ้เหี้ย
เอ้ย พ่อคุณยายเกิดอีกทีหนึ่ง
วายมึงอ่ะ มึงหาจีบคนไม่ทั่วเลยไอ้เหี้ย เหมือนล่อไอ้เหี้ย
บอกไม่เลย ไอ้ด้านแม่งน่าจะเป็นหัวหน้าแมงมุม
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ
ผมฆ่ามันไม่ได้ ถ้าผมฆ่ามันแมงมุมขาวก็โกรธมาก แล้วมันก็จะมาฆ่าผม จะเอาเนื้อไปล่อมันแต่ก่อนจะไปเอาเนื้อไปล่อ ผมขอยิงอีแกนี่ก่อน แม่ง ผมกลัวว่ะ
อีหมี
แม่ง แล้วแม่งกระโดดโคตรสูงอ่ะ คุณเคยเห็นคลิปที่เขาอ่ะเอาแมงมุมหุ่นยนต์อ่ะที่มันบังคับได้อ่ะ
หมี
เอาแมงมุมหุ่นยนต์อ่ะ
ตายตายเรียบร้อย
มาแกล้งแมวป่ะ
อยากว่าจะ ไปไหนอะ
คุณเคยเห็นคลิปที่แบบ เขาเอาแมงมุมหุ่นยนต์ที่แบบ
ตีป้อมเลย
สามารถบังคับได้อ่ะเอามาแกล้งแมวป่ะ
เออแป๊บนึง
นั่นแหละผมน่าจะเป็นแมวในคลิปอ่ะ
ตีป้อมก่อน
ผมน่าจะเป็นแมวในคลิปนั้นน่ะ อย่าก้มเยอะเดี๋ยวแมงมุมมา
ตายกระจอกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแมงมุมมาหา
ตีป้อมเลย
นั่นแหละ
อ๋อดิ
ถ้าคุณเห็นคลิปที่เขาเอาแมงมุมหุ่นยนต์อะ มาแกล้งแมวอะ ก็แสดงว่าผมเป็นแมวในนั้นเว้ย เป็นแมวในนั้น
บัฟฟี่
ทุกคนอาจจะไม่รู้
โอ้กูตายโอ้กูตาย
โอเค
โอ้
ไอ้ ตกใจ
ไอ้เย็ดแม่
ตกใจโต๊ะ ตกใจโต๊ะที่กำลังวาร์ปได้ โอเค
จะอ้วกไอ้เหี้ย
เก็บมาคุณยาย
เหม็นปากเลยอ่ะ
มาดิ ตายไปซะ2 นาที 30 วิ ตามกฎนะคุณยาย2 นาที 30 วิ
คนมั่วไอ้เหี้ย
ตามกฎนะ คุณยายอย่าลุกขึ้นมาตอนนี้นะ
ไหนวะ ไม่เห็นได้เลย
ว้า
น้าพ่อ
ไอหัวหน้าแมงมุม
หลบหลบ ไอ้เย็ดแม่
แม่งเอ้ย
โอ้ ไอ้เย็ดแม่
คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบเยอะไป ผมขอโทษ คลิปนี้มีคำหยาบเยอะมากผมยอมรับเลยคลิปนี้มีคำหยาบเยอะมาก
เอาไอ้เหี้ยกูเกิดตอนไหน
มากเกินไป
ครับครับ
เฮ้ยคุณยายไม่ใช่ดิไอ้นี่คือเมื่อไหร่จะไปวะไอ้ลูกของซานีน่า
รู้ทำไมครับ ทำไมครับนี่ไงตาย เหี้ย
ไป นู่นซะ
เฮ้ยทำไมมันยิงยากจังวะ
อีหัวหน้าแมงมุม เจอแล้วโคบา
เฮ้ย ยิงเยี่ยนี่แล้วเอ้ยอยาก
กินไปซะอีหัวหน้าแมงมุม นางโง่
เฮ้ยไอ้นี่ไปแล้วอ่ะอายดิ ไอ้เหี้ย โอ้เพลงอย่าหาฟังไอ้เหี้ย
โอเค
อย่าหาฟังอย่าหาฟังครับ
อุ้ยเจอ อุ้ยเจอ อุ้ยเจออุ้ยเจอ
อย่าหาฟังนะครับพี่ อย่าหาฟังโหเราโหจัด้พี่
อุ ยโหมด nightmare นี่คือแบบโคตรยากเลยอ่ะแม่งเอ้ย
มันโห มันโหเกิน
หมุนดิ ต้องหลับตา ตื่นตื่นตื่น
ปังปังปังไอ้เหี้ยกูตายโอ้ไอ้เหี้ยพูดมากจังวะ
ตื่น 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 ตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่น
โอ้ยอย่าหาฟังนะครับเพลงเนี่ย
ตื่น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 
อย่าฟังเลย
ตื่น ตื่นตื่นตื่น
ใครอ่ะใครอ่ะ ใครอ่ะใครอ่ะอ่ะพูดดิใครอ่ะ
ไม่เลย อีเมียม่วง
ใครอ่ะ
พี่
เหี้ยกูรักพอเกินแค่นั้นแหละ
หลับตาหลับตา
วาย
อย่าปีแขวงมาดิ
เอออยู่แล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยคำอะไรอ่ะคำอะไรอ่ะ
วิ่ง
คำอะไรคำอะไร เพื่ออะไร วันพ่อมึงไง
กูต้องวิ่งหนีแกนี่ไม่พอ
อย่าเท่ากันมึงอ่ะ
ต้องมาวิ่งหนีแมงมุมไอ้นี่อีก
ไปนอนไปมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ต้องระวังอีกแม่งเหมือนไฟในเฟสดี้เลย มาดิคุณยาย มา เลี้ยงแมงมุมทำไม เอ๊ะ
เอา
ไม่ใช่ดิ
เฮ้ย
ป้าสกปรก
แจ๊ด
ไอสกปรก
นั่นแหละ
ไอ ไม่มีเพื่อน แล้วก็จะด่ามันอะไรอีกวะ อีกะหรี่โดนันโด แล้วโคบาหายไปไหน ผมลืมว่าโคบาผมหายไปไหน
ไอ้เหี้ยขำหน้ายังเลยอ่ะ
หลับตา
เฮ้ยใครโทรมาวะแม่ง
ตาไว้นะลูกจ๋า ว้าย
ว่าไงพี่ว่าไงพี่ อยู่ข้างบนห้อง
หลับตา หลับตา หลับตา
โอเคโอเค
หลับตา หลับตา
บ้าระวังนะ
หลับตา หลับตาแม่ง